สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ขู่สู่คนเด้อครับเด้อ
แม่น้ำชี
อัปเดต เส้นทางเขื่องในไป ยางชุมน้อยอันนี้คือ สะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ โอ้น้ำไหลแล้วเด้อ แต่ว่า เส้นทางยังไปได้ปกติ บ่ทันหลุด ข้าม
เอา
แม่น้ำชี
บ้านคนวันนี้หลังนี่
ปกติปกติ แต่ว่าน้ำหลายแล้ว นี่สีฮ้อนแล้วเด้อนี่
บ้านคนสมหลังเลย
จะบ้านคน ตั้งมาปลูกไปฟังที่สองหลัง สามหลัง
เขาเฮ็ดสูงอยู่
อืม
นี่เดี๋ยวถามอยู่บ่แม่
ไหนอ่ะ
โอ้
อืม
มีปลาขาย
มันมีหมองอันนั้นอยู่ มันมีหมองแอบอยู่จังสิ
ขี้ตมบ่ล่ะ นี่นะสถานการณ์ ติดลมบ่ล่ะ เละตุ้มเป๊ะ
โอ้ย แมว
โอ้เละตุ้มเป๊ะครับพี่น้อง
มุ้ยน้ำเนาะ
ว่าสิลงลองเบิ่ง
ลงติล่ะ
เละ เอาลงไปเบิ่ง บรรยากาศข้างล่างนะครับ โอ้สุดยอดน้ำไหลอีหลี ขายป่า พาไปเบิ่งป่านะครับน้ำแกงปลาน้ำแกง โอ้
โลละจักบาท
โลหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ตัวนี้มันจักโล
โลหรือสองโลแค่นั้นแหละมันบ่ตัวใหญ่ดอกเดี๋ยวเอาเอาลงมาสั่งเบิ่ง แกะลงมาเลยยาย
อันนี้ปลาหยังอะครับนี่
ขออนุญาตนะ อันนี้ปลาปลาปลากายครับ
ปลากาย
นี่แหละหน้าตามันเจ้าของมันลูกชิ้นปลากายนี่แหละตัวมัน
อันปลาย้อนนี่จักบาทอันปลาย้อน
อืม ปลากาย
โลหนึ่งร้อยห้าสิบครับปลาย้อน
ปลาย้อนก็ได้
ครับอัน
ปลาปึงบ่ครับนี่
แมนอันนี้หนึ่งจุดแปด ไม่ถึงสองกิโล
ปลาปึง
หนึ่งห้าศูนย์คูณหนึ่งจุดแปด เป็นสองร้อยเจ็ดสิบบาท เนื้อดีเนื้อหนา
ของแท้ของปลอม
ของแท้ตัวเนาะ
ของแท้แล้วเนาะ
อ่าของของผมมาแท้ผมว่าดำได้ได้
โอ้ยของยากเลย
เอียน เอียนน้ำแกงเพื่อน
นี่เอาตัวเนื้อของพี่ย่ายเนื้ออะไร
เอารถให้แน่นี่เอาถึงสองอัน
มามาผมติดรถให้จักหน่อย
เออ
อ่า
อันนี้ปลาหยังแม่น่ะ
ไปนอน
นี่ก็ยอนร้อยห้าสิบ
ปลาย้อน
อืม
ร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบ เป็น
ปลากระย้อน
บวกหนึ่งห้าศูนย์ เท่ากับ เป็นสี่ร้อยยี่สิบบาท สี่ร้อยอ่ะลดให้ยายไปเอาสี่ร้อยไปลดให้ยี่สิบ
สี่ร้อยพอดีเนาะ
ครับครับ
ได้แล้วอ๋อที่ซ่อนที่ซ่อนถุงอยู่
แซ่บปลานี่ปลาสองตัวที่แซ่บพอๆกัน เดี๋ยวผมสอนถุงให้อ่ะ อ่ะแบงค์ห้าร้อยทอนให้ยายหนึ่งร้อย โอ้ยอยู่ในนี้มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวทอนให้ยายหนึ่งร้อยครับผม ใส่น้ำแข็งได้ไหมไปไกลไหม
บ่บ่บ่ไกล
ไปไกลเนาะ
เนี่ยก็ฮอดแล้ว
ครับ เนี่ย
อยู่นำกันใกล้ๆกันนี่
กินปลาแซ่บๆนะเนี่ย
จ้ะ
ปลานี้อร่อยอ่าครับขอบคุณครับ
ถือเอา
ได้มาแล้วปลายังเกาะอันบ้างหัน
เบิ่งบ่ย้อนดอก
ปลากระย้อน นายมาแล้วครับปลาปึง ปลาปึงภาษาไทยปลาสวายบ่
บ่สบายจ้ะ
บ่
ต้องถามลูกไทยลูกไทย
บ่
ลูกไทย
สุดยอดฮะ บรรยากาศ สำหรับที่นี่ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเป็นอัปเดตบรรยากาศ อ่า ทางบ่ท่วมครับสรุปแล้วไปได้นะครับ สำหรับที่นี่สวัสดีครับ